การเสริมจมูกสามารถใช้วัสดุร่างกายตัวเองส่วนไหนได้บ้างและมีข้อดีอย่างไรนะครับ กระดูกที่ใช้เนี่ยอย่างแรกเลยมักจะนำบริเวณใกล้ๆก่อนอย่างเช่นกระดูกอ่อนหลังหูเพราะว่าด้วยความนิ่มนะครับไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไปอย่างที่สองก็คือกระดูกอ่อนซี่โครงซึ่งกระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยมันแบ่งเป็นกระดูก part ที่แข็งที่เชื่อมมาจากกระดูกสันหลังทั้งสองข้างนะครับเราไม่นำส่วนนี้มาใช้ส่วนที่นำมาใช้คือส่วนเป็นกระดูกอ่อนของซี่โครงที่เชื่อมจากกระดูกอ่อนซี่โครงที่อยู่ตรงใกล้ๆหน้าอกเชื่อมมาบริเวณตรงกึ่งกลางบริเวณลำตัวตรงนี้คือเป็นกระดูกอ่อนซี่โครงที่เป็นกระดูกอ่อนส่วนนี้แหละมันไม่แข็งเกินไปและไม่นิ่มเกินไปส่วนนี้เราจะนำมาปรับโครงสร้าง การเสริมจมูกจะแนะนำใช้กระดูกอ่อนบริเวณหนึ่งในร่างกายทำให้จมูกที่เสริมมาสมานกับกระดูกของตัวเราเองนะครับเพื่อให้ฐานจมูกแข็งแรงขึ้นปลายจมูกดูสวยดูละมุนแล้วก็เป็นธรรมชาติรวมถึงอยู่ได้นานตลอดชีวิตเลยนะฮะซึ่งการเสริมจมูกแบบซี่โครงเนี่ยสามารถทำทรงจมูกได้พุ่งได้มากที่สุดเลยนะฮะเพราะว่าตัวกระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยมันแข็งกว่ากระดูกอ่อนหลังหูรวมถึงมันจะมีเนื้อเยื่อรอบๆซี่โครงเนี่ยสามารถนำมาปรับตรงบริเวณปลายจมูกนะครับตรงบริเวณสันเนี่ยเพื่อให้เนื้อเรานะฮะหรือว่าหนังข้างในเราเนี่ยมันหนาตัวขึ้นรองรับต่อเนื้อเยื่อที่มันยืดขยายนะครับเพื่อที่จะให้ทรงจมูกเราดูเนื้อเยอะรวมถึงอยู่ได้ไปตลอดชีวิตเลย